มานะครับขบวนสองห้าเก้านะครับมาในเวลาสี่โมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ
ฉีกนะทุกคนแม่งฉีก ดูมุมใกล้กัน
ลงครับเดี๋ยวสองฝั่งสองไม้นะครับ
นี่เรามาถ่ายเยอะติดเลย หัวล้าน หัวล้าน หัวล้าน
กันแล้วครับ
ไอ้มาตินเป็นอะไร
อืม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร มึงมาบอกไม่ทันตัดกล้องเลยเอ้ย เออแป้วทุกคนแป้ว โอ้กันสั่นนะทุกคน
อัสตรอมครับ
กันสั่นนะเรามีกันสั่นเหรอสี่สี่ศูนย์ห้า
สี่สี่สี่ศูนย์ห้า ครับสองห้าเก้าครับก่อนเข้าสถานีกาญจนบุรีนะครับไปแล้ว สองเก้าธนบุรีน้ำตกนะครับมาจากธนบุรี ผ่านถนนอู่ทองนะครับ